ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Moment Talk MOMENT ดีๆมีได้ทุกวันนะครับคุณอยู่กับผมยุทธนาอยู่สวัสดิ์ครับผม หัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพนะครับอย่างที่ควรจะเป็นนะครับของสมิงสาวพราวเสน่ห์ของเรานะฮะที่ใช้นามปากกาว่าดุจดังใจหมายนะครับเธอคนนี้ครับเป็นบุคคลที่พิเศษมากๆนะครับที่ว่าพิเศษนั้นเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเกิดมาในวังนะครับแล้วก็โรดแล่นอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงอีกทั้งนะครับเธอยังเคยเป็นคอลัมนิสต์นะครับให้กับนิตยสารชื่อดังอย่างพลอยแกมเพชรแล้วก็ได้ออกหนังสือมาแล้วถึงสองเล่มนะครับและเธอคนนี้นะครับยังสืบทอดตำนานอาหารแบบชาววังนะครับในนามร้านอาหารที่ชื่อว่าหลายรสนะครับที่สาขาพระรามหกแต่ที่สำคัญกว่านั้นฮะเธอคนนี้ได้เปลี่ยนสถานะนะครับจากชายกลายเป็นหญิงอย่างเต็มตัวนะครับและเธอก็ได้ ต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของเพศที่สามอย่างสุดหัวใจนะครับยินดีต้อนรับคุณดุจเกษมสุวรรณครับสวัสดีครับพี่ดุจครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องยุทธ
เรามาพูดถึงความเป็นมาของสมิงสาวพราวเสน่ห์กันบ้างนะพี่เนาะ อย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกนะครับว่าพี่เกิดมาในวังนะฮะอยากให้พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไหมฮะว่าว่าความเป็นมามันเป็นมายังไงฮะ
ค่ะก็พี่ก็เกิดที่วังละโวนะคะ
ครับ
เป็นวังของเอ่อพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็พอดีคุณป้าพี่เนี่ย
อืม
หม่อมอุบลยุคลณอยุธยาเนี่ย
ครับ
ก็คือไปเอ่อสมรสกับท่านนะนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะและคุณป้าก็เอาคุณแม่พี่
ครับ
นะคะคืออุไรเกษมสุวรรณเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ให้ไปช่วยดูแลหลานคุณแม่ก็เลยมาอยู่ที่วังละโวแล้วก็มามีพี่แล้วก็พี่สาวของพี่
ครับ เรียกได้ว่าพี่ก็โตมาในวังอะว่าง่ายๆใช่ไหมฮะ
ค่ะเกิดเกิดในวังเลยค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็เนี่ยค่ะพอคลอดพี่ก็อยู่ที่วังนะคะ
นะครับ แล้วแล้วชีวิตในวัยเด็กพี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ชีวิตวัยเด็กเหรอคะก็พี่ก็เป็นหลานชายคนแรกของคุณป้าเลยนะคะตอนนั้นยังไม่มีเด็กเป็นลูกของน้องสาวอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าปลื้มอะไรเงี้ยมีเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยก็มาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็
ครับ เออ ครับ ครับ แสดงว่าคือทั้งวังมีพี่เป็นเด็กอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
เหงาบ้างไหมพี่
ก็ไม่เหงานะคะเพราะว่าพี่ก็มีพี่สาวใช่ไหมคะ
อืม ครับ
และพี่สาวนี่ก็จะมีเพื่อนชอบไปเล่นกับเขา
อืมอืม
ชอบไปเล่นแบบว่ากับพวกพวกเด็กผู้หญิงอะค่ะ เขาก็เลยแบบว่าเป็นแบบตุ๊กตาให้เอาดอกไม้มาร้อย
<laughs> โอเค เออ เออ เออ
ทำเป็นมงกุฎทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันก็ไปทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราตัวตนของเราเนี่ยมันค่อยๆชัดขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อันนั้นอันนั้นหมายความว่าแล้วแล้วพี่มาทราบตอนไหนฮะว่าจิตใจพี่เป็นหญิง
พี่เริ่มเนี่ยตั้งแต่ตอน สามสี่ ขวบนี่พี่ก็เริ่มรู้แหละคือรู้ว่าชอบอะไรที่เป็น
ตั้งแต่สามขวบ
ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อยู่อนุบาลอ่ะคือเวลากลับจากโรงเรียนอย่างเงี้ยนะอนุบาลอย่างเงี้ยนะคะก็จะวิ่งขึ้นห้องเลย
อ๋อ ครับ เออ
ไปหยิบชุดพี่สาวนะคะเอามาแต่งแล้วก็แบบว่าเดินหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีก็เอาหยิบเสื้อคุณแม่ตัวยาวๆมาทำเป็นกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
<laughs> เออ ครับ
รองเท้าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แนวอะค่ะคือ
แล้วแต่แนว
เหมือนหมายถึงว่าแล้วแต่แนวที่ว่าแบบคือจะเป็นอย่างนี้แล้วก็คือต้องมันก็ต้องชอบของที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือมันมันเป็นอัตโนมัติมันเหมือนกับว่ามันเป็น สัญชาตญาณของของคนที่คนที่จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ
อืมมันเป็นสัญชาตญาณ ครับ
ค่ะ
อย่างตอนเด็กๆฮะพี่เคย เขาเรียกอะไรอ่ะ พี่เคยต่อสู้กับหัวใจตัวเองบ้างไหมว่าว่าเราเกิดมาเป็นเด็กผู้ชายนะแล้วเราเอ้ยเราต้องไปทำตัวแบบเด็กผู้ชายสิ
คือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าเด็กเนี่ยคือมันไม่มีการเสแสร้งนึกออกไหมฮะ
อืม ใช่มันใส
คือคือมันมันเป็นไปตามแบบภายในหรือความคิดที่แบบว่าอยากจะเป็น
ครับ
นะคะสิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าอุ้ยทำไมเห็นพวกพี่พี่เขาเล่นตุ๊กตาแล้วเราอยากได้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ผิดวิสัยเหรอใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อ่าอ่า
ที่เด็กผู้ชายเนี่ยเขาต้องอยากได้รถอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากได้เราก็เห็น
อ่าใช่ใช่ใช่ อยากได้ของเล่นอยากได้หุ่นยนต์
อะไรอย่างเงี้ยหุ่นยนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นพวกอย่างนั้นนะเป็นปืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยคือแบบว่าเห็นตุ๊กตาพี่สาวไม่ได้เลยแอบไปแบบว่าเอาละไปเล่นแล้วก็บางทีก็แอบหยิบไปไว้ในตู้ด้วยนะซ่อน
อืม อืม ครับ อืม อ่า
แล้วพี่ก็รู้ด้วยพี่สาวก็รู้ว่าแบบว่าอีนี่เอาละขโมยตุ๊กตากูไปอีกละ
เออเออ เออ เออ <laughs> แล้วแล้วพี่เคยมี moment แบบเราเวลาเราไปจับของเล่นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชอบอยากเล่นบ้างอะไรเงี้ยมีมั้งไหมฮะหรือว่าไม่ไม่ไม่มีเลย
ก็มีนะคะอย่างบางทีแม่พี่ก็พาไปซื้อรถอย่างเงี้ยรถคันเล็กๆอะ Matchbox อย่างเงี้ย
ครับอ่าอ่า
เราก็ชอบไม่ได้ชอบว่าแบบว่าเครื่องยนต์กลไกอะชอบว่าสีมันสวยดี
<laughs> อ๋อ
ก็จะเลือกสีรถก็แบบว่าเป็นสีเหลืองสีแดงสีอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเข้าใจ
แล้วก็อย่างปืนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คุณพ่อก็พยายามจะให้เล่นนะฮะคือทุกคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าแบบว่าควรจะให้มันไปในทางที่แบบถูกต้องอะไรเงี้ย
อืม
คือคือเขาเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยรู้แล้วว่าชอบเอากระโปรงพี่สาวมาใส่อย่างเงี้ยครับ
<laughs> เออเออเออ ครับ
เหมือนเขาก็พยายามจะแบบว่าให้ให้มันต้องรู้นะว่ามันเกิดเป็นผู้ชาย
ครับ อืม
มันจะต้องเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างพ่อพี่เนี่ยจะพยายามมาก
อืม อืมอืม
คือให้ฝึกยิงปืนฝึกเล่นสเก็ต
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งแบบว่าจะให้ซ่อมปั๊มน้ำอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบเป็นฝันร้ายของพี่มากคือจะให้รู้เครื่องยนต์กลไกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค อ่า ก็เหมือนว่าที่บ้านพี่คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะ รับรู้ตั้งตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะว่าพี่ต่างจากเด็กผู้ชายคนอื่นๆคนอื่นๆแล้วแล้วท่านทั้งสองเนี่ยมีแบบดุปรามแบบว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เราเป็นเด็กผู้ชายนะเราอย่าไปเล่นตุ๊กตาสิอะไรอย่างเงี้ยเราเราไปเตะบอลบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมฮะ
พี่จำได้มี moment หนึ่งนะที่แบบว่าพี่ไปที่เซ็นทรัลชิดลมเอ้ยสีลมสีลมตอนนั้นมีสีลมแล้วก็พี่ก็ไปกับแม่ไปซื้อของอะไรเงี้ยไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปเห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งผมสีม่วง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
อยากได้มาก แล้วก็ดึงแขนแม่บอกว่าแม่จะเอาตัวนี้
<laughs> เออเออ
จะเอาตัวนี้แม่ก็อายมากเพราะว่าที่จูงอยู่นี่คือลูกชายแต่ลูกชายเนี่ยคือร้องจะเอาตุ๊กตาตัวนี้ผมม่วงเนี่ยจำได้เลย
เออ ครับ เออตอนนั้นกี่ขวบครับพี่ จำได้ไหม
ก็ประมาณแบบ ห้าหกขวบอะไรเงี้ยค่ะยังเด็กอยู่แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมฮะว่าคือมันแบบ
อ๋อก็เด็กนะอืม
มันมันไม่ได้เด็กๆมันไม่ไม่รู้จะฝืนยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
จะมาทำเป็นแบบว่ามันเก๊กแมนอย่างเงี้ยมันก็มันคิดไม่ออกตอนนั้นอ่ะคือมันไปตามที่แบบว่าสิ่งที่มันแบบขับเคลื่อนอยู่ในร่างกาย
เออเออเออ ครับ
คือมันมันไม่สามารถฝืนได้เนี่ยแล้วแม่ก็เลยต้องซื้อให้
ครับ
แม่เขาก็รู้แหละว่าแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือเวลาเห็นลูกที่มีความแบบว่าแตกต่างจากเด็กคนอื่นเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าโตขึ้นเดี๋ยวคงหาย
อืม ครับ
นะคะอันนี้เป็น
อืม
วิธีการคิดของผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่มีลูกหลานที่เป็นกะเทยนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็จะแบบว่าเดี๋ยวโตขึ้นก็หายเดี๋ยวแต่งงานก็หายมีเมียก็หาย
อืม
แต่พี่พูดตรงนี้เลยว่า ในเคสของพี่เนี่ยพี่ไม่หาย
ครับ
พี่มีแต่จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อืม ซึ่งซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นที่อายุสี่ห้าขวบอะถ้าเอาจริงๆพี่เองก็คงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกะเทยหรือว่าอะไรอะไรแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรารู้แค่ว่าเราเป็นอย่างนี้แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่าเขาเรียกว่ากะเทยกัน
ใช่ใช่ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าใช่เพราะว่า
รู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ละ อืม
ในโทรทัศน์แต่ก่อนนี้ก็ไม่มีก
อืม็ใช่
มีคุณเทิงมีอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่ อ่า
คือเราอยากเป็นผู้หญิง
อ่า
คือเราเห็นแบบอรัญญาอย่างเงี้ยเราอยากเป็นอรัญญาอย่างเงี้ย เห็นดาราผู้หญิงเราอยากเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากแบบมีแฟนเป็นแบบหล่อเหมือนดาราผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเพราะว่าที่วังละโวเนี่ยคือสร้างหนังนะคะ
<chuckles> เข้าใจได้ เออ เออ เข้าใจ อ๋อทำภาพยนตร์ก็คือเป็นโรงสร้างหนังเลย
ค่ะทำภาพยนตร์ ใช่เป็นแบบเหมือนเป็นอาณาจักรเลยเป็นแบบว่ามีห้องตัดต่อมีห้อง
ครับ อืมอืม
มีโรงถ่ายมี
ครบวงจร
ครบวงจรเลยมี
อันนี้อันนี้คือท่านมุ้ยป่ะหรือว่าคุณพ่อพ่อ
อันนั้นตอนตอนพระองค์เชเล็กท่านท่านก็ท่านก็ทรงสร้างหนังเหมือนกัน
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
ท่านเริ่มก่อนแล้วก็ท่านมุ้ยก็คือเหมือนกับก็ดำเนิน
ครับ ก็คือสานต่อ
ดำดำเนินรอยตาม
ครับ
ท่านพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็อย่างที่รู้กันนะครับพี่ดุจเกิดมาในสังคมชั้นสูงอะเนาะซึ่งผมเชื่อว่าในยุคนั้นเนี่ยไอการที่เป็นพี่เป็นแบบแบบนั้นก็อาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับ
ค่ะ เออ
สักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับและยิ่งเกิดในวังด้วยทีนี้คำถามของผมก็คือคนในวังหรือว่าคนรอบตัวที่อยู่ในสังคมของพี่เนี่ย
ค่ะ
ได้มีการปรามหรือบอกพี่ว่ามึงเป็นกระเทยไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้คือมีการพี่พี่รับมือกับคำบอกกล่าวอย่างนั้นยังตรงนั้นยังไงฮะ
ไม่มีเลยค่ะที่วังนี่คือแบบว่าน่ารักมาก
อ๋อเหรอ
ทุกคนแบบว่าคือรักแม่ไงฮะ
อ๋อ ครับ
คือคุณแม่พี่เนี่ยเป็นคนที่ทุกคนเกรงใจคือหมายถึงว่าดูแลหลานดูแลข้าราชบริพารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกคนก็จะรักรักคุณอุไรรักอุไร
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นน้องดุดเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะเงียบๆไม่มีใครว่าอะไร
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีใครมาพูดอะไรอย่างเงี้ยและอย่างเด็กๆก็ปากจัดด้วยใครมา
อ๋อ
ใครมาพูดก็เออเต็มที่ไปเลยทุกคนก็จะรู้ว่าแบบอีเนี่ยปากจัดด้วยแล้วก็แบบว่าอะไรเงี้ย
เราก็เต็มที่อะ <laughs> เออ ครับ อืม
คืออย่าไปพูดเลยด่าตายอะไรเงี้ยเออแต่พี่ก็พี่จำได้ว่าพี่ไม่เคยรู้สึกมีปมด้อยกับการที่ว่าเป็นแตกต่างตอนที่อยู่ที่วังเลย
เออเออครับ อืมก็คือเราไม่เคยโดนปรามาสตั้งตอนอยู่ในวัง
ไม่เคยเลยค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงถึงการยอมรับจากครอบครัวบ้างพี่
ค่ะ
ผมเชื่อว่าที่ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ซึ่งท่านเริ่มรู้ว่าพี่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
เขายอมรับในสิ่งที่พี่เป็นไหมฮะ
คือเริ่มต้นอะนะคะทุกคนก็ยังไม่ค่อยชัดเจนมากแต่พอตอนพี่ไปเรียนที่โรงเรียนพี่นะคะสาธิตจุฬาเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือพอเริ่มปหนึ่งเนี่ย
อืม
คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยพฤติกรรมมันชัดแล้วเพราะว่าพี่ไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง
อ๋อครับ
ที่เป็นเหมือนพี่
ครับ
นะคะก็คือแรดเหมือนกันเลยตอนเด็กๆก็แรดแล้ว
<chuckles> โอเค
แล้วตอนนั้นก็มีแบบหนังญี่ปุ่น
อ่า
ช่องเจ็ดสี
ครับ
ชื่อเรื่องพยัคฆ์สาวนักสืบเราก็จะอยากเป็นนักสืบแบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วในเรื่องนี้จะแบบว่าอินโนนักสืบเนี่ยเปรี้ยวมากแบบว่าเปรี้ยวปราดแบบว่า
อ่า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  เออ ครับ
เวลาจะแบบจะเตะผู้ร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าถกกระโปรงขึ้นมาเห็นขาขาอ่อนอย่างเงี้ย
อืมอืม <chuckles> เออเออ
เราก็จะแบบเล่นกับเพื่อนคนเนี้ยก็จะแบบถกขาอ่อนแข่งกันอะไรเงี้ยแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ยอืมบอกว่า
<laughs> โอเค
ก็เล่นไปเล่นมาก็แรงขึ้นเรื่อยๆ
เออ
จนถึงขั้นว่าตบกันแบบในหนัง
อ๋อ
คือทะเลาะกันพูดจาไม่ถูกหูไม่รู้พี่ก็ผลักเขาลงที่พื้น
เออ ครับ
แล้วก็ทำมาตบเหมือนในหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเหมือนต่อสู้กันอะไรเงี้ย
เออตบจริงเหรอ
ก็ไม่ทำแบบแบบนี่แน่นี่แน่อะไรเงี้ยแบบว่าแรดแรดแต่ตบแบบแรดแรดเหมือนแบบว่า
<laughs> มีจิกหัวอะไรอย่างงี้มั้ย
ไม่ไม่มีเออแล้วอีนางนั่นก็นอนแล้วก็ทำมันแบบอ๋ออะไรเงี้ยทำแบบเหมือนเล่นหนังอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มี เออ อ๋อก็คือ acting ครับ
acting เหมือน acting ไม่ได้ตบจริง
อืม
แต่ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าคนรถของของเพื่อนพี่อ่ะ
ครับ
มาเห็น
อืม
แล้วด้วยความคงแบบดูสมจริง
ครับ
ก็เลยไปฟ้องแม่แม่ของเพื่อนพี่ว่าแบบว่าเนี่ยมีเพื่อนคนนึงเนี่ยมาตบ
อ๋อ อาอา
มาตบลูกเขาเออตบตบลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> กินกลม
เออ ตบเอออันนี้เรื่องก็เริ่มแบบว่าแดงขึ้นโดยที่ว่า
เออ
แม่ของเพื่อนพี่เนี่ยก็เลยโทรมา
ครับ
โทรมาต่อว่าแม่พี่
อ๋อ
บอกว่าเนี่ยลูกคุณน่ะมาตบลูกดิฉัน
อา <laughs>
แม่ก็งงว่าใช้คำว่าตบ
อาอาอ๋อใช่อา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 มีต่อยเตะกันอา
คือผู้ชายเนี่ยเขาก็มีแต่ชก นึกออกไหมฮะแต่ เออต่อยเตะกันแบบลูกคุณมาต่อยฉันเอ้ยลูกลูกคุณมาต่อยลูกฉันหรือลูกคุณมาเตะลูกฉันแต่นี่ไม่ใช่บอกว่าลูกคุณมาตบลูกฉัน
อืม ครับ อืม
แม่ก็มาถึงดูดทำไมไปตบเพื่อนอะไรเงี้ยเออแต่แม่เขาก็แอบขำนะว่าแบบว่า
อา ครับ
อ้าวอีนี่แบบทำไมไปตบกันนะอะไรเงี้ยเออดูก็ร้องไห้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพ่อก็เริ่มรู้ละลูกฉันเออตบเพื่อนเนี่ยนะมันแบบว่ามันไม่ใช่วิถีของลูกผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็เลยพยายามจะแบบว่ามางั้นก็ไม่เอาต้องไปหัดชกมวยอะไรเงี้ย
อา เข้าใจอา ครับคุณพ่อพาไปต่อยมวย
<laughs> ไม่ ต่อยที่บ้านนะคะเอาเอาเชือกห้อยอะไรแบบว่าให้แบบว่าให้ลูกชายแบบรู้สึกว่านี่ลูกผู้ชายต้องต่อยมวยก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อต่อยที่บ้าน ครับ อืม แล้วแล้วมันฝืนไหมพี่เอาถามจริงๆว่า
ก็ตอนนั้นก็ไม่ฝืนนะก็รู้สึกแบบว่าอ้าวถ้าพ่อสอนงี้ก็ต้องทำแบบให้แบบดูกระฉับกระเฉงอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากจะเอาใจ
ครับ
พ่ออะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อืมแต่กริยาท่าทางของเรานี่เป็นเหมือนเหมือนน้องกะเทยสมัยนี้ไหมที่แบบออกแบบเต็มที่อะไรเงี้ย
ก็ประมาณนั้นค่ะแต่พี่พี่เป็นคนตั้งแต่เด็กแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนแดะแด่มากอืม
อ๋อ ครับเรียบร้อย
ก็ห้ามคือคือไม่ได้โชว์ออฟว่าแบบว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้อง
อ่าอ่า
เป็นผู้หญิงก็ต้องแบบทำแบบสะบัดผมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จำไม่ได้นะไม่แน่เหมือนกัน อันนี้ต้องถามคนที่ก็ลองลองนุ่งกระโปรงก็คงแรดเหมือนกันแหละเออก็ต้องถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นนะอืม
<laughs> เออเออ ครับผม ก็เหมือนดูเหมือนว่าคุณพ่อเขาก็จะยอมยอมรับในในสิ่งที่พี่เป็นหรือเปล่า
ตอนตอนนั้นไม่ค่ะตอนนั้นยัง
อ๋อโอเค
คือจะมันจะค่อยๆแบบค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆจนคุณพ่อเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจละ
อืม ครับ
พ่อพี่เนี่ยคือเป็นคนที่ ค่อนข้างเปิดกว้างเพราะเขาอ่านหนังสือเยอะเขาเป็นคนอ่านหนังสือดูข่าวด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะเขาจะเข้าใจว่าถ้าลูกเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็คือแก้ไม่ได้ละ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อย่างเช่นว่าพอตอนเริ่มโตขึ้นคุณพ่อก็จะแบบว่าคือคุณพ่อมีลูกผู้ชายเนอะก็นึกแบบว่าเฮ้ยก็ต้องไปตามลูกเวลาแบบไปรับที่โรงเรียนอย่างเงี้ยก็คงแบบว่ามันคงอยู่สนามบอลเล่นกับเล่นบอลกับผู้ชายคืออันนี้คืออันนี้คือคือสิ่งที่พ่อเขานึกเขานึกถึงว่าลูกชายเขาควรจะทำอะไร
เออเออเข้าใจ เออเออ เออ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  เขาคิดไว้เออ ครับ
ปรากฏไปดูที่สนามบอลก็ไม่มีก็เดินหาว่ามันไปอยู่ที่ไหนเออแบบก็มองไปที่เสาธง
พี่ไปอยู่ไหน <laughs> เออ ครับ
มันจะมีเสาธงแล้วมันจะมีต้นโมกอยู่ข้างใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่โรงเรียน
อ่า ครับ
ก็เห็นลูกชายเนี่ยกำลังนั่งแบบเอาดอกไม้มาร้อย กับเพื่อนผู้หญิงประมาณ สี่ห้า
<laughs>
คนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่งอยู่ในแก๊งผู้หญิงด้วย
นั่งอยู่ในแก๊งมีแก๊งมีแก๊งอืมแล้วก็เอาดอกไม้คือ
เออเออ เออ
สมัยก่อนก็เล่นแบบเล่นพ่อเล่นแม่แบบว่าเป็นแบบว่าทำเป็นแบบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ๋ออ๋อโอเค
ก็บางทีดูเรื่องแฟนฉันแล้วนึกเลยนึกถึงตัวเองเลยที่แบบไอ้กลุ่มผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบว่า
<laughs> เออ เออเออเออ
เล่นเป็นนู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ชอบไม่ชอบการเล่นบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยเหงื่อแตกเหม็นตัวไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ ครับ อืม
เนี่ยพ่อเขาก็กลับไปเล่าให้แม่ฟังบอก
ครับ
เนี่ยฉันไปรับไอ้ดุดนะ
อืม
ฉันก็นึกว่ามันจะอยู่สนามบอลนะมันไปนั่งร้อยดอกไม้กับเพื่อนอยู่ข้างหลังแล้วเขาก็พูดแบบขำๆแต่เขาก็ไม่เคยว่าเรานะ
อืม อืม <chuckles> เออเออเออ ครับ
พ่อพี่เขาไม่เคยว่าพี่แบบว่าเออทำไมเธอไม่อย่างนู้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่บังคับ
อืมอืม อืม
แต่เขาก็พยายามโดยใช้วิธีที่แบบว่าเหมือนกับว่าให้เล่นเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
อย่างเช่นว่าหัดให้เราขี่จักรยานให้เราแบบว่าไปยืมปืนลมของลุงมาอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เรามาหัดยิงปืนเขาก็จะสอนบางทีก็จะพาไปเล่นโบว์ลิ่งอะไรเงี้ยคือเป็นกิจกรรมของพวกผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำได้หมดนะ
อืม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  ครับ ครับ อ่า
เด็กๆพี่เก่งมาก
แล้วพี่ enjoy ไหมหมายถึงว่าอ๋อโอเค
สนุก enjoy
โอเค
ยิงปืนก็ไปยิงแบบ
อ่า
คือยิงตอนนั้นยิงปลายิงเลยบาปกรรมมากแต่แบบว่าก็คือแบบสนุกสนุกในลักษณะที่ว่าเออฉันยิงแม่น
<chuckles> เออ อ่า
ไม่ใช่ว่าแบบตัวเองแบบทำเพราะว่าอยากเป็นผู้ชายไม่ใช่ครับอันนี้คือความรู้สึกพี่นะ
อืม โอเค ครับ
แต่ด้วยพ่อเขาคงนึกว่าเออก็ยังดีให้มันแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบนั่งอยู่บ้านไปเล่นล้อดอกไม้หรือว่าอยู่กับพวกผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากให้เราแบบมี
เออ <chuckles> โอเค
activity อะไรเงี้ยฮะที่เป็นผู้ชาย
ครับ แล้วแล้วแล้วทางคุณแม่ล่ะครับพี่
คุณแม่เนี่ย ต่อต้านมากๆคือ
อ๋อ
ถ้าครอบครัวคนอื่น
สลับกัน
ชายสลับกันครอบครัวคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่าเอายกตัวอย่างแบบอย่างครอบครัวเพื่อนพี่อย่างเงี้ยนะคะที่เป็นครอบครัวคนจีน
อืม ครับ ครับ ครับ
เขาจะถือมาก
อืมใช่
เพราะว่าเขาถือว่าแบบลูกชายเนี่ยไปเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นกาลกินีทำนองเนี้ย
ครับ อ่าใช่
เขาก็จะต่อต้านแล้วเขาก็จะแบบถึงขั้นบางคนเนี่ยลงมือลงไม้
ครับ
นะฮะ
อืม
จนต้องหนีออกจากบ้านกันมาอยู่ไม่ได้เพราะว่าคุณพ่อไม่ยอมรับแต่ของพี่เนี่ยกลับกันคือคุณพ่อเนี่ยรับได้แต่คุณแม่เนี่ยไม่ยอมรับ
อืม ใช่ ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทุบตีอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณแม่นี่ก็คือพยายามทุกอย่างทุกวิถีทางที่จะให้ลูกเนี่ยกลับมาให้เป็นผู้ชายให้ได้ตอนอยู่โรงเรียนแต่อยู่โรงเรียนมันไม่ค่อยชัดเจนไงฮะมันก็แบบก็ก็
อืม อืมก็ยังเป็นเด็กๆกันเนาะมันเพิ่งเริ่มหรือเปล่าใช่ไหมเออ
ก็ อะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ค่อยชัดเจนใช่ใช่แต่เขาก็เขาคงมีฝันน่ะมีฝันว่าเดี๋ยวมันก็หายแล้วมันก็มีลูกมีเมียอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะพูดปลอบใจอย่างนั้นแหละ
ครับ อืม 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 ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วคือเนี่ยก็จะบอกพ่อแม่ที่มีลูกนะฮะที่แบบว่าแตกต่างเนี่ยว่าอย่าฝัน
อืม
อย่าฝัน
<chuckles>
คือเป๋ก็เป๋ยังไงก็เป๋เป๋จนตาย
เออเข้าใจได้ เออแล้วแล้วแล้วพี่สาวอะพี่พี่
มันเป็น พี่สาวเนี่ยพยายามเหมือนกันคือก็ก็รู้มาแล้ว
เพราะเพราะเราไปยืมชุดก็ใส่
ใช่ใช่ไปแบบเอาตุ๊กตาแล้วก็ไปเล่นกับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า ใช่ใช่
เขาก็รู้มาตลอด
เออ
แต่เขาก็ไม่นึกว่าจะขนาดที่แบบว่าพอโตแล้วแบบก็จะก็จะชัดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเช่นแบบว่าไปพัทยาอย่างเงี้ยพี่ก็ไปกับเพื่อนกลุ่มกะเทยตอนนั้นอยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้ว
จริงจัง อืม ครับ ครับ
นะฮะอยู่ที่เอแบคแล้วตอนนี้ไปเที่ยวพัทยาก็แต่งหน้ากันอะไรเงี้ยพี่สาวก็ตอนนี้พี่เขาอยู่เมืองนอกเขาไปเรียนเมืองนอกเขาก็มีเพื่อนพี่สาวก็แบบว่าเขียนจดหมายไปบอกว่าเนี่ยน้องเธอแต่งหน้า
อืม ครับ ครับ เขาเห็นแล้วเขาแอบไปบอก
แอบไปบอกไปฟ้อง
อ๋อ อ๋อ
ฟ้องแล้วก็พี่สาวก็เขียนจดหมายมาเล่าให้แม่ฟังแล้วบอกว่าเนี่ยอายมากเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยพี่จำได้เลยว่าพี่แบบว่าพอแล้วแม่ก็ให้ดูให้อ่านจดหมายด้วยพี่ก็อ่านปุ๊บพี่ก็ร้องไห้ร้องเหมือนแบบ
ครับ
เหมือนแบบดูหนังเศร้าแบบว่าห้าเรื่องติดกันอย่างเงี้ยคือร้องไห้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเธอจะอายทำไมล่ะในเมื่อแบบฉันแก้อะไรไม่ได้ฉันเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมเออ
อืมอืมเข้าใจ
เออแล้วเราก็แบบเหมือนไม่อยากทำร้ายจิตใจใครอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ร้องไห้แล้วก็เขียนจดหมายด้วยนะบอกเขียนบอกพี่สาวตัวเองบอกว่าเธอคนเรานี่นะมันไม่ใช่แบบเป็นละครสัตว์นะ
ครับ อืม ครับ อืม
ที่แบบว่าจะฝึกสิงโตฝึกเสือฝึกยีราฟอะไรเงี้ยนี่มันเป็นคนมันฝึกไม่ได้พอเป็นชีวิตจริงของคนเนี่ยมันไม่ได้
อืม เข้าใจ อืม ครับ
แต่พี่ก็ไม่ได้ส่งจดหมายนั้นพี่ไม่ได้ส่ง
งั้น อ่าเขียนไว้เขียนไว้อ่านเอง
เขียนเขียนแล้วก็เออเก็บเอาไว้แล้วก็ยังอ่าน
เป็นความในใจของเรา
ใช่ใช่ถูก
ใช่แล้วสุดท้ายแล้วก็คือครอบครัวก็ก็เหมือนเขาเขารับรู้แหละแต่เขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับนั่นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
นะครับ
ก็ทุกคนในวังก็เหมือนกันก็คือรับรู้ว่าน้องดุดแบบว่าไม่ใช่เด็กผู้ชายอ่ะ
อืม อืม แล้ว ครับแล้วแล้วสมัยก่อนนู้นเนี่ยเขามีคำนิยามเกี่ยวกับพวกตุ๊ดแต๋วกระเทยอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
แต่ก่อนยังไม่มีคำว่าตุ๊ดนะฮะ
เออ
ก็จะมีแบบเคยอ่านในหนังสือพิมพ์ก็แบบว่าน่ากลัวแบบถั่วดำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋อเรียกเรียกเราว่าถั่วดำเนี่ยเหรอ
ไม่ในหนังสือพิมพ์
อ๋อใช่
แบบว่าเนี่ยถั่วดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า
แล้วพี่พี่เคยโดนเรียกถั่วดำไหม
ไม่เคยลองเรียกสิ จะเอาถุงถั่วฟาดหัว
<laughs> เออ
ชีวิตพี่เนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ยหรอก
อืม
ในเพราะว่าเราอยู่ในสังคมค่อนข้างดี
ครับใช่
ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านหรือที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ
ส่วนมากที่จะไปเจอก็คือพวกวินมอเตอร์ไซค์
อ๋อโอเค
พวกคนที่แบบว่าอีกระดับที่แบบว่าเราไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่า
อ่า ใช่อ่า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 
เขาก็เป็นแบบปากเปราะ
อืมอืม
คือถ้าชอบผู้หญิงก็ วิดวิว
อ่า
ถ้าเห็นกระเทยก็ตุ๊ด
อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยเออพี่จะเกลียดมากคำนี้
อ่า
แต่เราก็เข้าใจนะพอมาโตขึ้นเราก็เข้าใจว่าแบบว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามีความสุขอะ
<laughs> ครับ
ที่เขาได้เหนือกว่าคนบางคน
อืม
นะฮะอย่างเช่นว่ากลุ่มคนพวกพี่เนี่ยต่อให้แบบรวยล้นฟ้าหรืออย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ด้อยกว่าเขานะฮะ
เข้าใจ เหมือนเรามีกรรมไหมพี่
แน่ๆเลย
อืม
อันนี้คือพี่พี่ถือว่าพี่ชดใช้กรรมเลยเคยมีเพื่อนถามอะว่าแบบว่าเออทำไมเธอไม่อยากเป็นผู้ชายแล้วเธอไม่อยากแต่งงานมีลูกเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
พี่ก็บอกว่าไม่เอาอะคือฉันเกิดมามีกรรมแล้วฉันไม่อยากจะแบบว่าให้คนอื่นต้องมาร่วมกรรมกับฉันด้วยพอวันหนึ่งเราเกิดฝืนไม่ได้
อืม
เขาก็ต้องรู้อยู่ดีว่าเราเป็นอะไรคราวนี้เนี่ยอย่าบอกว่าลูกที่รู้ว่าพ่อเป็นกระเทยอย่างเงี้ยไม่เสียใจก็ต้องเสียใจ
ครับ อืม อืม ใช่
อันนี้เนี่ยคือเราลากคนอื่นเข้ามาอยู่ในเวรกรรมแล้วแต่ว่าก็อย่างว่าล่ะก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่าวิถีชีวิตใครก็มันก็ต้องดำเนินไปใช่เพราะ
อืมใช่ ครับ ของของใครของมัน ของใครของมัน
คือเขาก็มีแง่คิดของเขาเราก็มีแง่คิดของเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เบลมใครหรอกว่าใครผิดใครถูก
ครับ อ่ะ
เพียงแต่ว่าค่ะก็คิดอย่างนี้
โอเค ถ้างั้นเรามาเข้าชีวิตวัยรุ่นบ้างพี่
ตอนชีวิตวัยเดี๋ยวก่อนเอาตั้งแต่แบบมัธยมก่อนนะ
เอามัธยมดีกว่าอ่า
มัธยมเนี่ยคือพี่เป็นคนที่เป็นกระเทยที่ไม่กระแดะคือดูแล้วก็เป็นเหมือนผู้ชายทั่วๆไปอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นแบบแล้วด้วยสรีระอะไรเงี้ยพอเริ่มเป็นหนุ่มอย่างเงี้ยสูง
อืม อืม อ่า
สูงเร็วมากจากคนที่เคยอยู่ท้ายแถวเนี่ย
อ่า ครับ
พอตอนประถมนี่ก็ขึ้นมากลางแถว
อ๋อใช่ใช่
พอมัธยมปุ๊บสูงที่สุดในชั้นเลย
เออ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 
แล้วนึกดูสิฮะแบบร้อยเกือบแปดสิบแล้วอะซึ่งแบบว่า
<chuckles>
ขนหน้าแข้งเพียบ
อ๋อโอเคโหแมนเลย
แล้วมีสิวเต็มหน้ามันเออแมนมากมันจะดูยังไงว่าเป็นกระเทย
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วยิ่งไม่ดัดจริตไม่ได้จีบปากจีบคออย่างเงี้ย
ครับ
คนเขาก็ยิ่งว่าแบบว่าเฮ้ยนี่มันเป็นจริงหรือเปล่าแม้กระทั่งแบบว่าพวก
อืม อ๋อไม่หรือว่าวิธีวิธีการพูดพี่ก็เหมือนผู้ชายปกติเลย
ใช่
อ๋อโอเค
พี่ก็จะไม่ได้แบบว่าไงคะหรืออะไรเงี้ยพี่ก็จะทำไม่เป็นพี่ก็จะพูดอย่างเงี้ยของพี่ดูสิเสียงพี่พี่ก็ไม่ได้ดัดพี่ก็เป็นเสียงปล่อยเสียงมา
อ่าอ๋อไม่มี อ๋อโอเค อ๋อโอเคก็คือเสียงนี้เลย
ใช่เสียงพี่ก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็พอตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยพี่ก็จะมีกลุ่มเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ปรากฏว่าด้วยความว่าไม่ดัดจริตอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
พ่อเพื่อนเขาก็นึกว่าแบบว่าอีเนี่ยปลอมมาเป็น
อ๋อ
คือเป็นผู้ชายปลอมเป็นกระเทยเอาอย่างงี้ดีกว่า
จีบลูกสาวเขา
เออเหมือนมาจีบลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็แบบว่าเพราะว่าด้วยสรีระอะไรเรามันแบบว่ามันให้อยู่แล้วไง
<laughs> เออ เออเออเออ
อืม แล้วก็คราวนี้เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยอะไรวะงง
เออ
งงพ่อเพื่อนแบบว่า
<chuckles>
เออทำไมแบบทำไมเห็นฉันเป็นผู้ชายได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วข้างในเราเป็นผู้หญิงอ่ะไม่งั้นเราจะมาอยู่กับผู้หญิงทำไมแต่เพราะ
<laughs> เอออ๋อแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้
เพื่อนเขาก็รู้ว่าเราเป็นแต่ว่าด้วยความพอพ่อพูดปุ๊บ
ครับ อืม
เริ่มสับสนแล้ว แบบว่า
อ๋อไม่แน่ใจเงี้ยเหรอ
หรือว่ามันจะจริงอะไรเงี้ยเพราะมันก็ไม่แรดเนาะมันก็ไม่ค่อยดัดจริตอะไรอย่างเงี้ยอีเพื่อนน่ะหน้าด่า
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันอยู่กับเราเนกอะมั้ยพ่อแม่เขาไม่ได้อยู่กับเรา
มาอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาก็จะเห็นแค่ข้างนอกไง
ครับ
แต่อีเพื่อนเนี่ย
อืม
เชื่อเขาได้เนาะ โอ้เราก็แบบว่าแต๋วแตกขนาดนี้
<chuckles> แล้ว เออแล้วเพื่อนทำไงฮะ
เลิกคบ
ฮะเลิกคบพี่เลยเหรอ
เออห่างไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเลิกคบหมดเลยทั้งกลุ่มเลยใช่
แบบค่อยๆปลีกตัวออกงี้เหรอทั้งกลุ่มเลย
ทั้งกลุ่มเลยห้าหกคนนี่คือเลิกคบเลย
ทำไมอ่ะ ครับ
พี่เนี่ยแบบโอ้ยร้องไห้ซะไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้ว
พี่ก็เลยไปเกาะกลุ่มผู้หญิงอีกคนอีกกลุ่มนึง
อ๋อโอเค
ตอนแรกก็เป็นแบบพวก คือจะเป็นพวกกลุ่มไฮโซ
<chuckles> อ่าอ่าอ่าครับ
แบบสาวเปรี้ยวอะไรเงี้ย พอตอนเขาเลิกคบกันหมดก็มาอยู่กับกลุ่มที่แบบว่าเขาเป็นเด็กเรียนหน่อยอะไรเงี้ยอืมเขาก็อดดีที่ว่าเขาก็อ้าแขนรับ
อ่าโอเค อืมช่วงวัยรุ่นตอนตอนมัธยมนี่ พี่ต้องฝ่าฟัน กับความเป็นหญิงของพี่ในสังคมของเด็กสมัยนั้นไหมฮะ
คือพี่อยู่โรงเรียนสหะไง
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะมีคือเป็นอย่างพี่เนี่ยน้อยนะฮะส่วนมากก็เป็นอีแอบแบบว่าอะไรเงี้ยแบบ
ครับ อืม
คือก็จะมีอีพวกไอ้ที่เกเรอะไรเงี้ยบางวันมันหมั่นไส้มันก็จับพี่แก้ผ้าอะไรเงี้ยแบบถอดกางเกงอะไรเงี้ยพี่ก็จะแบบร้องไห้ไปฟ้องเพื่อนผู้หญิงที่มันบูบูหน่อย
อืม <laughs> เออ เออเออ
เพื่อนผู้หญิงก็จะไปเอาเรื่องมันอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เออก็วงแตกอะไรเงี้ยเออก็จะไปฟ้องก็จะมีเหมือนแบบเป็นแม่เป็นแม่คุ้มครองอะไรเงี้ยเจ้าเจ้าแม่คุ้มครองโทษนะ
<laughs> โอเค เออ เออเออ อ๋ออ๋ออ๋อ <chuckles> คุ้มครองเราอีกทีหนึ่ง
คุ้มครองเราอีกทีก็จะไปด่าด่าอีพวกนี้แบบว่าเรื่องอะไรมาแกล้งให้ดุดมันอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเออพี่ก็จะร้องไห้ยืนกระซิกกระซีอยู่อะไรเงี้ยอืมแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรหวือหวาตอนอยู่มัธยมอยู่ประถมเพราะว่า
เออ ครับ เออ อ๋อก็น่ารัก เออ อืมแต่มือวมือวาตอนไหนตอนมหาลัยไหม
นั่นแหละค่ะที่จะเริ่มใช้ชีวิตแบบว่าที่เป็นแบบว่าเป็นกระเทยจริงๆนะฮะ
อ๋อโอเค
มาใช้ตอนตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วไปประถมนิเทศอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็เจอคนหนึ่งคือแต๋วเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
แต่แบบไว้ผมเบี่ยงเนี่ยตอนนั้นเรายังเรียนรอดออยู่
อ่าอ่า โอเค
ผมยังเตียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ายังดูเป็นผู้ชายอยู่แต่เราก็เห็นเขาแบบว่าไว้ผมเป็นบ๊อบเบียงอย่างเงี้ยลงมานะฮะแล้วก็ใส่เสื้อฉลุเป็นแบบว่าของพี่ไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่าอ่าอ่าโห อ่าอ่า
โอ้แล้วก็แบบแล้วก็แรดแบบว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ชายมาแบบว่ามาพะเนาพนออะไรเงี้ยผู้ชายเพราะตอนนั้นเขาเป็นพวกโรงเรียนโรงเรียนผู้ชายล้วนไงฮะ
อ่าอ่า อ่า ครับอ๋อโอเค
เขาก็จะดูสวยแบบในหมู่เพื่อนเขาเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  อ่าครับ
เพราะ แต่เรามันโรงเรียนสหไง
อืม
ไม่มีใครสนใจหรอกเขามีแต่ผู้หญิงเต็มโรงเรียน
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยเจอก็เลยแบบว่าเออตายคนนี้แบบมันแบบดูแล้วมันแบบน่าสนใจอยากรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเหมือนเขาเป็นไอดอลเราไหม
อ่า ก็ไม่ถึงขนาดไอดอลแต่ว่ารู้สึกแบบว่าเนี่ยเราควรจะแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
ได้ดูสิแบบมีผู้ชายมานั่งแบบหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋ออยากได้บ้าง
อยากได้บ้างอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบว่าไปแอบตีสนิทนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยไปคุยกับเขาคุยไปคุยมาเขาก็มาจากโรงเรียนชายล้วนอย่างเงี้ยก็คุยกันก็ก็อย่างว่าแหละพอมันเป็นแบบพืชพันธุ์เดียวกันอย่างเงี้ยมันง่ายที่มันจะเข้าไปรวมรวมกันใช่
อ๋อโอเค เออ เออ ครับ อืม ครับ เอาคุยกันถูกคอ อืมครับ
คราวนี้พอรู้จักปุ๊บ เขาก็จะนำพาเพื่อนเขามารู้จักเราอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเราก็เริ่มเปิดกว้างในเรื่องแล้วเขาก็จะไว้ผมกันแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เขียนคิ้วแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบว่า
อืม อ๋อ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยแบบว่าแล้วดูหน้าเราโอ้โหอะไรวะเนี่ยแบบ
อ่า
ที่เอแบคเขาก็เรียกกะเทยช่างกลอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
เพราะใส่ ใส่ ใส่กางเกงแบบว่าผ้ามันอย่างเงี้ยตอนนี้ยังไม่รู้ไงไม่รู้ว่ากะเทยต้องแต่งยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยเราอยู่ในโลกของเราแบบเหมือนกบในกะลา
เออ เออเออ ครับ เข้าใจอ๋อ
จนวันหนึ่งก็นัดไปเที่ยวกับพวกเนี้ยพวกที่เราคบเพิ่งมาคบใหม่เนี่ย
อืม ครับ
เราก็แบบโหแต่งตัวกลับแบบเราเปรี้ยวสุดแล้วเราใส่ขาสั้นเลยนะสั้นสั้นกุดเลยเกือบจะแบบถึงก้นเลยอะแต่ว่าขนหน้าแข้งนี่คือยุบเลยทั้งขาเลย
อ่า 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 อ่า
แล้วก็หน้านี่ก็ไม่มีการแต่ง
อ่า
เพราะตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นสิวแล้วเท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อ๋อใช่เพราะว่า
เออแล้วผมก็
อ่า
ผมก็ไม่ได้ไว้ผมยาวตอนนั้นเขาฮิตแบบผมเป็นแบบชี้ชี้ตั้งๆเราเพิ่งเรียนรอดอเสร็จเราก็ไว้ผมยาวเราก็แบบใส่เจลแบบเป็นแบบ
อ่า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  ครับ อืม
ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบเท่เต็มที่
อ่า อ่าอ่า
ปรากฏว่า ก็ไปเจอกันตอนนั้นไปดูหนังหนังแถวไหนนะ ตอนนั้นสมัยก่อนพระโขนงเธียเตอร์ไม่ใช่
สกาล่าอ๋อพระโขนงเธียเตอร์
<laughs> ไม่ใช่ตอนนั้นตอนนั้นยังเด็กแบบว่าแบบว่ายังแบบเชยแบบว่าอะไรเงี้ยเออก็คือเพื่อนก็นัดไปอะไรเงี้ยเขาก็พอเห็นปุ๊บเขาก็
เออเออ
เขาก็กรี๊ดกันใหญ่เลย
อ๋อ
บอกตายแล้วทำไมแบบกล้าใส่อย่างเงี้ยแบบว่า
อ๋อ
เออทำไมแบบขนหน้าแข้งยุบอย่างงี้ทำไมกล้าใส่เปิดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค นึกว่ากรี๊ดชื่นชม
เออเราก็บอกว่าเราก็บอกว่าเอ้าทำไมอะเท่ตายเขาก็ก็จะมีแบบเขาจะมีกลุ่มเขาก็จะมีภาษาของเขาไงเขาจะเป่าแบบ
เออ ครับ
อะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าเหมือนตกใจอะไรเงี้ยเขาจะบอก
เออ เออ อ๋อ
อะไรเนี่ยบ้าจริงอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกไม่ได้พี่ดุดแบบว่าต้องก็ต้องไปแว็กขาต้องแบบว่าไม่ได้
อืม อืมอืม
แบบอะไรเงี้ยเราต้องแบบน่าเกลียดมีขนหน้าแข้งอะไรเงี้ยแล้วหน้าก็ไม่ได้นะพี่ดุดแบบว่าต้องแบบล้างหน้านะก็ต้องทาแป้งอะไรอย่างเงี้ยโอ้อะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าแบบว่าอ๋อเหรอถ้าจะเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะอะไรเงี้ยแบบอะไรเงี้ยคือเหมือนมันมันมันเริ่มจะแมทช์กันในใจเราแล้วไง
ครับ ครับ อ่า อ๋อโอเค
อืมมันค่อยๆแบบมันค่อยๆเหมือนกับว่า มันมีอะไรที่เราเห็นแล้วมันแบบมันมา
มันรู้สึกว่าใช่
รู้สึกว่าเออรู้สึกว่าใช่เหมาะกับใจที่เราคิดก็เลยค่อยๆเปลี่ยนแปลง
ครับอืมเห็นบอกมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อพี่พี่มาหลายป่ะฮะอ่า
นะฮะคนนี้เด็ดกว่า
อ๋อโอเค
เนี่ยคือม้าลายเนี่ย
อ๋อโอเคอ่า
นะที่เขียนในหนังสือเนี่ย คือ
เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เป็นเล่มของพี่ดุจนะครับ ถ้าทุกคนอยากเห็นอันนี้นะฮะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเนี่ยในเล่มนี้พี่จะเขียนว่า
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดแต๋วแต๋ว
ตุ๊ดแต๋วแต๋ว
ครับ
คือพี่จะเขียนว่าเขาคือม้าลาย เพราะว่า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเขาจะก็จะสวยกว่าคนอื่น
ครับ
เขาจะสวยมาก คือจะแบบว่าเราไปเดินนี่คือเป็นแบบเหมือนเด็กถือกระเป๋าเลยเขาจะแบบว่าไว้ผมบ๊อบเท่ากัน
<laughs>
แล้วก็เออแล้วก็จะแบบมีหน้าอกด้วย
พี่ดุจมองพูดจะเห็นภาพเลย
เออ
เป็นเด็กถือกระเป๋า
เออมีเด็กถือกระเป๋าแบบว่าเป็นหน้ามอมแมมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็จะแบบโอ้ยอะไรเงี้ย
เออ
คือไปตอนนั้นเขาก็พาไปที่หอพักเขาเป็นหอพักชายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาได้หมดแล้วทั้งหอพักเนี่ย
อ๋อ
โอ้เขาบอกแบบว่าเนี่ย
โอเค
เขาบอกเขาได้หมดแล้วเราก็แบบโอ้จริงเหรออะไรเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นเขาก็ตอนหลังเขาก็ค่อยๆคลายความลับออกมาว่าแบบว่าเขาเนี่ยกินฮอร์โมน
เออ เออ เออเออ
กินยาคุม
อ๋อ เขาก็เลยมีรูปร่างที่เหมือนผู้หญิง
ใช่ใช่ผิวพรรณเขาก็สวยไม่มีมีสะโพกมีเอว
ไม่มีขน
แล้วก็มีหน้าอกแบบหน้าอกเหมือนแบบสาวรุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ฮอร์โมนตัวนี้ก็คือฮอร์โมนเอสเอสโตรเจน
ค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็คือที่มันจะอยู่ในยาคุมสมัยก่อนเราจะไม่ได้กินแบบฮอร์โมนแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืมอ๋อ
ก็จะ
ก็กินยาคุมเอา
กินยาคุมเอา
ครับ
ก็จะซื้อตามพวกร้านขายยาได้
ไอ้กินยาคุมนี่มันมีหน้าอกขึ้นมาด้วยไหมพี่เคยเคยได้ข่าวขึ้นใช่ไหมฮะ
ขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ เพราะลองกินเองแล้วขึ้น
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็ ยังเล่นตบนมกับเพื่อนอยู่เลย ไม่มีอะไรเล่น ตอนนั้นก็จะภูมิใจไง
<laughs> เออ
อืมอันนี้เนี่ยเราก็เริ่มแบบค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับพอเราเทคฮอร์โมนปุ๊บ
เออ
แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เป็นคนขี้กลัว
อืมกลัวกลัวอะไรฮะ
พี่เป็นคนกลัวตาย
<laughs> โอเค หมายถึงอะไรกินยาเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบตลกอ่ะ คือแบบเราก็นึกถึงความเป็นจริง
เออ เออ
เฮ้ย เป็นผู้ชายอยู่ดีไปกินยาคุมผู้หญิงอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อผิดแปลก
เออ แล้วแบบว่ามันจะร่างกายเราจะรับเหรอวะ
เข้าใจ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพี่เป็นคนแบบว่าก็ต้องดูก่อน
อืมเออ ครับ
ดูว่าแบบดูตาม้าตาเรือ
เออ
คือแต่อย่างเพื่อนพี่นี่แบบ คือมันกินวันละแผงอะที่ดูสิ มันไม่กลัวเลยเลย
โอ้
แต่มันก็เลยสวยไง
อ่า อ่า
แต่เราเนี่ยเริ่มต้นเราก็เม็ดเดียวพอ
อ่าโอเค
อืม ก็เลยได้แค่เนี้ย <laughs> ก็สู้เขาไม่ได้หรอก แต่ว่าเอาโอเคแล้วแหละค่อยๆเปลี่ยนไป
<laughs> เออ เออ
เออแต่มันก็ค่อยๆแบบรูปร่างเราก็เปลี่ยน
ครับ
มีสะโพก
อืม
สะโพกก็ผายขึ้นเออแล้วก็มีหน้าอกตุยๆอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนขึ้นก็เจ็บมากอะไรเงี้ยแล้วก็สิวที่เคยเป็นเนี่ย
อืม อ๋อเจ็บ
มันก็ไม่มี มันก็น้อยลงไป เราก็เริ่มรักสวยรักงาม
ครับ
นะคะ ก็เริ่มแบบ
เริ่มรักสวยรักงามเริ่มแต่งตัวเหมือนพี่มาลายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เราก็เริ่มแบบว่าแบบเขาก็จะมาค่อยๆสอนเรา
อ๋อโอเค
ว่าแบบว่า ให้ทำนู่นทำนี่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยฮะเราก็ค่อยๆเรียนรู้
ครับ เดี๋ยวนะสาเหตุที่พี่อยากสวยนี่คือ พี่อยาก กินทั้งหอเหมือนพี่มาลายป่ะ
ทำนองนั้นนะฮะ
อ๋อโอเค
เพราะไปที่ไหนแบบว่ามันได้รับความนิยมมาก
อ๋อโอเค
ในขณะที่เราได้แบบได้ได้แต่นั่งตบมือ เชียร์เขาแบบว่าอ่ะดีดีดีอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ เออ ใช้เวลาอยู่นานไหมพี่กว่าพี่จะเปลี่ยนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่พี่พอใจละ
ก็
หรือว่าความพอใจมันไม่มีมัน continue ไปเรื่อย
เราก็ค่อยๆกินไปนะคะค่อยๆปรับไปก็จนตั้งแต่กินตั้งแต่ปีค่อนข้างจะปีสองแล้วพี่เริ่มช้ามากนะพี่เริ่มแบบว่า
ๆครับ อ๋อ
พี่เริ่มแบบว่าที่จะเปลี่ยนแปลงการเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่เริ่มช้ามาก
เพราะความกลัว
ใช่แล้วกลัวด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งพี่คือเหมือนกับพี่ต้องต่อสู้กับที่บ้านด้วยอ่ะคือพี่จะแบบว่าแต่งแบบเต็มที่อย่างนั้นไม่ได้ไงคุณแม่เขาก็จะแบบว่าเหมือนจะคอย
อ๋อโอเค อืม
ดูตลอดเวลาเพราะว่าเขาเริ่มจะรู้แล้วว่าเราเนี่ยเริ่มจะเตลิดแล้ว
อืมอืม อ๋อโอเค
คือมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
ซึ่งเขาก็คิดว่าไม่ได้เพราะว่าคือเธอมีญาติเป็นใคร
อ่า อ่า
นึกออกไหม
เข้าใจเข้าใจ
แล้วเธอจะมาทำตัวอย่างนี้ไม่ได้มันแบบว่าดูแล้วเสื่อมเสีย
อืมอืม เราก็ค่อยๆ
ก็
gradually เปลี่ยนแปลงของเราไป
ใช่แล้วเราก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วไงฮอร์โมนเราเริ่มพุ่งพล่านละพุ่งพล่านในการที่แบบว่าเราเราเริ่มจะเป็นตัวของเราเองละ
อ๋อใช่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  อ่าครับครับ
คือเรารู้แล้วเราจะมาทางนี้
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็คงห้ามมันไม่ได้ละ
ครับ
อ่า
อืม
ก็เลยแบบว่าถึงไหนถึงกัน
โอเคเหมือนกับพี่จะไฟท์กับที่บ้านเป็นระยะเวลาพอสมควร throughout ชีวิตมาเหมือนกัน
โอ้ย ไฟไฟมาทั้งชีวิตค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้ได้ค่ะ ไปไปสำเพ็งนะแต่พี่ไปซื้อผ้าอย่างเงี้ยได้คนขายบอกว่าพี่นี่หน้าเหมือนใครไม่รู้ผมคุ้นมากเลย
ครับ อืม
เหมือนอยู่ในทีวีเนี่ยเราก็นึกว่าตายฉันเหมือนดาราคนไหนวะอะไรเงี้ยอ๋อผมรู้แล้ว
เออ
พี่หน้าเหมือนเป้ไฮล็อก โห
<laughs>
ฆ่ากูดีกว่า